ขอแบบตัวรักๆสามตัว ตัวรักนี่คือใส่ปะ แต่ชอบที่จะเห็นมัน ชอบที่จะเก็บมันอยู่
ชอบที่จะเห็นแล้วก็ทำราคา กูประสบความสำเร็จด้านการทำราคานะเว้ย ตอนอ้าวงงดิ
ใช่ใช่เสื้อมันก็มีความแบบ passive income ในยุคนี้ไงการลงทุนไง
กูประสบความสำเร็จด้านการทำราคา ตัวนี้ สามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทไม่รู้
ซื้อมาตอนซื้อมา
ใช่ไม่มีคนเล่น ตอนซื้อไม่มีคนเล่นอะไรแบบนี้
อันนี้คืออะไรกูไม่ได้เล่นกูไม่รู้มันคืออะไร
หนังไซโคหนัง มันคือหนัง
หนัง ชื่อเรื่องว่าไซโค
ใช่
แล้วมันแพงยังไงมันแพงขึ้นมายังไง
ก็ ก็ตามสูตรการเก็งกำไรเสื้อยืด ซื้อราคาถูกเราก็รอวันที่เทรนด์มันมาพอเทรนด์มันมามีอินฟลูเอนเซอร์หรือมีแรปเปอร์มีเซเลบริตี้ใส่
อ่าใส่
หรือเทรนด์แฟชั่นมันมาเสื้อตัวนั้นก็จะมีราคาสูงขึ้นโดยไม่ได้นัดหมาย
ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวนั้น
ตัวนี้ก็อยู่ในเทรนด์
ปกติ เขาขายกันที่เท่าไหร่ยุคนี้ตอนนี้
ไป search ใน eBay ได้น่าจะ หลักหมื่นบาทหลายหลายเหรียญ
เฮ้ย
เมืองนอกนะแต่เมืองไทยมีคนเสนอราคา สามพัน ถึง ห้าพัน บาทให้กูอยู่
เฮ้ย
กูก็ คิดอยู่ แต่ถ้าใคร
เฮ้ย
ไซโครู้กันอยู่ของเก่าจริง
เฮ้ยแต่
อะไรอย่างนี้สนใจกันอยู่
สภาพก็โอเคอันนี้สภาพโอเคมีความใหม่
ถ้าใครซื้อหมื่นหนึ่งกูขาย คนไทยนะเพราะว่าเว็บนอกเขาขายหมื่นกว่าบาทนะ
เฮ้ย อ่า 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 เฮ้ยอันนี้โอ้โหคอนเทนต์ดีอันนี้คอนเทนต์ดี วัยรุ่นน่าจะชอบ
เออคนทำไมวันนี้ ดีดีดีแต่ ของพวกฮะ
เอ็กไม เอ็กไมนี่ สมัยก่อนเจอตลาดนัดยังไม่ใส่เลยเนี่ยแล้วตอนนี้คือแบบแพงเลยเหรอเอ็กไมเนี่ย เนี่ยสครีมเนี่ยเหรอแพงเหรอ
แพงที่นี่นี่กูโชว์ของแพงให้มึงอยู่นะ
อันนี้คือหลักห้าพันขึ้น อ่าได้นี่มึงเสื้อหนังนี่หว่ามึงชอบเสื้อหนังนี่หว่าเนี่ย
ตอนนี้เสื้อหนังว่านี่ตัวนี้ ตัวนี้หลักหมื่นเหมือนกันของเว็บเมืองนอก ยังไม่ต้องแพนกล้องนะกูอยู่ตรงนี้ก่อนเลยเฮ้ยแป๊บแป๊บแพนก็ได้แต่ว่าตัวพวกเนี้ย ตัวพวกเนี้ยมันต้องรอ แล้วแต่คนจะเล่น
อ่า
นี่มันมีตัวสุดยอดมาก
เดอะสโตกก็สวยนะสกรีนสวยเลย ตัวเนี้ย
ตัวนี้ซื้อกันยัง ตัวนี้
ตัวนี้นี่จะจะแพงไหมจะแพงไหม
ฝังดินไว้ ฮะ
กูว่าถ้าหัวหน้าตายหรือใครตายสักคนหนึ่งอะ
ถ้ามี ถ้าสมาชิกเขาเสียชีวิตไปสักคนราคาอาจจะขึ้น
แต่แจ็คแอส <laughs> ตายไปคนหนึ่งก็ยังไม่ขึ้นเลยนะ
ก็ไม่ขึ้น กลับมาที่ให้น้ำหนักนี่ไง อันเนี้ยอันเนี้ยวิไม่ใช่วิเคราะห์คุยกับพ่อค้ามาแล้วเอ่อ
แต่ของคุณนี่สภาพดี
search eBay มาแล้ว
สภาพดีทุกตัวเนี่ย
ก็ อยากขายแพงแหละแต่แค่ ไอ้ที่จะขายได้จริงปะวะ หรือสุดท้ายมันต้องก้ำกลืนฝืนทนว่าปล่อยปล่อยไปนี่นี่ตัวรักทั้งนั้นเลยไม่ใช่ตัวรักตัวเทรนด์
มันคืออะไรวะ
คือหนังช่วง เก้าสิบแปดสิบ
อ่า
อ่ะกำลังฮิต จะเลยไปแล้วจะจะขายออกไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ไม่ไป สองพันห้า สองพันสิบ แล้วไปแฮร์รี่พอตเตอร์ไป The Lord of the Ring แล้วเนี่ย
อ่าคือต้องถ้าปล่อยก็ต้องรีบปล่อยเพราะมันเป็นเทรนในช่วงแต่ละเทรน
ก็ไม่แม่นเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยการราคามาแล้วเนี่ยราคามาแล้วราคามาแล้วจะอยู่หรือจะไป
ปล่อยดิ เชื่อกู มันยังได้อยู่
ลึกเคยคิดว่าถ้าจะปล่อยมันไม่ใช่ทางไม่ใช่แค่ไอจีกูไอจีกูเด็กเยอะกูอยากไปปล่อยงานใหญ่ๆ
เดี๋ยวมันไปเว้ย เออเออที่ไอ้ไอ้หนึ่งบอกว่ากูขายได้เป็นแสนอะไรของมันอ่ะ
ใช่อยากไปปล่อยงานคนเล่นเสื้อยืด
ใช่ใช่ใช่เขาถึงจะรู้ราคาไง
ใช่ ก็เลยดองดองไว้ก่อน
ใช่ใช่มันต้องอย่างนั้น เนี่ยไปแจมกับบังไงขอพื้นที่เล็กๆของบัง
คิดอยู่เหมือนกัน
โอ้ยวันนั้นไปหาบุกบ้านบังครับบังเขาบอกโอ้ งานที่เพิ่งผ่านมากูขายได้ แสนสองแสนห้าเจ๊โห
เหรอบอกมัน ได้เงินเยอะๆแล้วก็เปิด
ซื้อ
ไอ จี ขายเสื้อซะ คนเหี้ยอะไรขายเสื้อในเว็บไซต์ ไม่มีคนก็ซื้อแล้ว กลับมาที่เราก็ได้ นี่พวกนี้สะสมพวกนี้สะสม เนี่ยคนนี้พวก Star Trek แต่ว่ากรรมของมันคืออย่างที่กูเล่าให้มึงฟัง เก่งไว้แทบตายสุดท้ายหลุด หลุดคือเทรนมาแล้วไม่ปล่อย
เฮ้ยเฮ้ยฮาวายเฮ้ยฮาวายใส่ป่ะใส่ป่ะหรือว่าเก่งอีกเหมือนกันเนี่ยนี่เก่งไหมเนี่ย เฮ้ย
ไม่ใส่
เผื่อใส่เผื่อใส่
ใส่ทุกวันนี้
เผื่อ เผื่อครั้งพอแบบเขาเรียกว่าอะไรฮาวายมาเลยเรายังมีไว้ใส่ไม่ต้องไปซื้อใช่ป่ะ
เออกูเป็นคนบ้าเจมจริงๆกูเป็นคนบ้าคอนเซ็ปต์ ถึงไม่มีคอนเซ็ปต์กับอะไรอ่ะชีวิตกูกูก็สร้างคอนเซ็ปต์ by สัปดาห์ให้กูเองคำว่าคอนเซ็ปต์คืออะไรเช่น แดกปลาทูอย่างเดียวดีกว่าเดือนนี้
อ่า
เบื่อการกินข้าวใส่เสื้อ ใส่เสื้อเก่าอย่างเดียวดีกว่าใส่เสื้อพื้นอย่างเดียวดีกว่า
อ่าอ่า
สองเดือนนี้ขี้เกียจคิดว่าจะใส่ลายอะไร
ไหนคิดออกแล้วก็สร้างธีมไปเลย
ใช่ เฮ้ยใส่เสื้อขาวอย่างเดียวดีกว่าวะ เฮ้ยใส่เสื้อสีน้ำตาลดีกว่าว่าวีคนี้ เรากูจะเอาเสื้อสีน้ำตาลมาใส่แล้วซักทีเดียวตอนตากมันก็จะสวยดี เนี่ย เนี่ยคือกู
อ่า
เฮ้ย ใส่เสื้อดำดีกว่าวะวีคนี้เวลาซักเวลาเวลาคิดจะซักหรือปั่นมันจะต้องไม่มีปัญหาเสื้อสีโดนเสื้อขาวอะไรเงี้ยวีคนี้เป็นสีดำดีกว่ากูก็สร้างคอนเซ็ปต์ให้ตัวเอง
อ่าอ่าอ่า มันอย่างนี้นี่เอง
มัน มันอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ถึงเรียกว่าคนประหลาด คนถึงไม่คบกูอย่างเงี้ยเหี้ยคิดเยอะ
แต่ก็อย่าลืมนะครับ เสื้อตัวนี้ครับ
คิดเยอะแต่ทำนะต่อเลย
เพราะว่ากำลังจะหมดสต็อกแล้วนะครับ จะปิดแล้วไปปิดเถอะ เดี๋ยวขายดีเกิน แต่กูว่าวันนี้นี่ได้หลายอันเลยเนี่ย ได้หลายอันแล้ว มีบ้าน บ้านคุณเนี่ย อยู่กับหลาน อยู่กับครอบครัว คุณม่งคุณแม่
ลูกสาว โกหกคนแบบนี้แหละว่าหลานยิงลูก
เดี๋ยวเอาคอนเทนต์ลูกอีกครั้งหน้า ครั้งหน้า เดี๋ยวไอ้ครั้งหน้า
ลูกเลยจริงๆเฉลยอ่ะกูบอกมันก็ได้
อันนี้ อ่า
ลูกสาวกูที่กูเก็บเนื้อเก็บตัวนี่แหละ
เหรอ
เออกูไม่กล้าบอกใครตอนผู้หญิงท้องแล้วเขาก็เอาเด็กมาให้เลี้ยงตอนผู้หญิงไปแล้วผู้หญิงเป็นฝรั่ง
เฮ้ยโหคุณได้กับฝรั่งเลยเหรอเนี่ย
ใช่ไปเจอที่ไปถ่ายเฟเฟ่ทัวร์
อ่า
พอไปถ่ายเฟเฟ่ทัวร์ที่เกาะช้างหรือเกาะที่อะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะที่เป็นปาร์ตี้อ่ะไปหาดูอ่ะมันมีแล้วก็ไปเจอฝรั่งแล้วก็ไปกับฝรั่งเลยก็ได้มาเนี่ย
แต่มึงต้องมาเลี้ยงดู เอากลับมาใช้ใหม่
ตอนเล่นไม่มีไม่เคยได้ฝรั่ง
หลานหลาน
หลานหลานเออเนี่ยเนี่ยมึงเนี่ยมึงเอาช่วงดราม่าที่ไปตัดไฮไลท์
อ่าไปไปตัดอะไรเนี่ยครับ วันนี้ไปกับเสื้อ rare item ของพี่ก๊อฟนะครับ สกรีมเราสองคนกับดวงตาสองดวง
เฮ้ยเนี่ยมึงมาจบตรงนี้ไม่ไม่คนไม่โอ้โหจบที่เฟสเฟ่จบที่ต้นไม้จบที่ที่อะไรก็ได้ดิ
ไม่ได้เหรอ อ่าโอเคอ่ะ ก็อันนี้ก็คือเอาต้น
แล้วก็สกีมึงเอาสกีมาจบได้ไงมันเกี่ยวเกี่ยวข้องที่อะไรกับชีวิตมึง
ไม่จบ
ช่องช่องของมึงเองเกี่ยวกับส่งเกษตรมึงบอกว่าจบที่ดวงตาที่สกี
อ่ะ นี่โอ้โหพุ่มกับ
เฮ้ย
อย่าลืมนะครับ สามารถซื้อต้นเขาควางตั้งที่ผมได้ เดี๋ยวผมขายราคาถูกๆ แก๊งๆให้ inbox เพจ เจมส์ห้าร้อย Organic Farm Style มา แล้วก็ฝากเสื้อที่ทำกับทูลี่แบงคอกด้วย กับเสื้อเฟเฟ่นะครับ เป็นเงินบำนาญในช่วงนี้บำเหน็จในช่วงนี้ให้เราก็ไปแล้วนะครับ Photo by ชาติชิกะไวกุย